ชีวิตคาวบอยครับ เคยเห็นแต่คนขี่ม้า วันนี้มาดูคนขี่วัวครับผมนี่อู้เห็นที่แรกตกใจครับผมแหมสุดจัด
นึกว่าอะไร
อื้อวัวขุนพันธุ์ดีครับแหมครับผม
โมลีต่างหาก
บังคับด้วย โอ้ให้เขาหยุดได้ด้วย สุดยอด
แจ๋วอะ
โอ้
เตนาย
สวยมากเลยครับวัวตัวนี้แหมโอ้หล่อขลัง คนขี่ก็เท่ครับผม
มันทำเกิดเทรนวะนี่
เอานั้นลงดิ โอ้
ชกทรงจิตตายวะ
โคบานครับ โคบานของแท้ครับ นี่โคบานของแท้ครับ ขี่วัว
สวยอ่ะ
โคตรสวยเลยครับ
ยังเตะเลย
ครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของวัวกันครับผมอู้ครับสวยงาม ชื่ออะไรครับเจ้าวัวตัวนี้นี่ เจ้าแม็กฟินนะครับ อยู่ฟาร์มไหนเนาะ
อ่างเก็บน้ำห้วยสวาย
อ่างเก็บน้ำห้วยสวายอ๋อวัดหลวงพ่อนี่นะวัดอ๋อวัดหลวงพ่อ
หลวงพ่อสมยศ
สมยศนะครับ
ที่ทางหัวทางเท้าแล้ว
อ๋อครับผมหรือหลวงหลวงพ่อยะเนาะถ้าจำไม่ผิดโอ้ขี่ได้เหมือนม้าเลย โอ้ฝึกมากี่ปีครับนี่
แค่ปีเดียวครับ
ปีเดียวขี่ได้เลย มันดื้อไหมครับเดี๋ยวระวังระวัง
ยังไม่ฟิตแน่นอนต้องใครทางมาหลบ
อ๋อ
ใจเย็น
ใจเย็นลูกใจเย็นอ๋อนะครับ อันนี้ถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้ที่ที่วัด
ดูได้ดูได้ตรงอ่างเก็บน้ำของฟาร์มของช่างมน
อ๋อฟาร์มของช่างมนเนาะ
ฟาร์มของช่างมน
ครับผมนะครับขี่ได้กี่ตัวครับมีกี่ตัว
ผมขายไปตัวหนึ่งครับ
อ๋อขายไปตัวหนึ่ง
เดียวครับ
เหลือแค่ตัวเดียว
แค่ตัวเดียวครับ
โอเคครับผมสวยงามครับผมเดี๋ยววันหลังจะแวะไปเยี่ยมครับ
ไปเยี่ยมได้ครับ
ครับผมนะครับ
ช่างมนศูนย์แปดสอง
ครับ
สามศูนย์สาม
ครับผม
สี่หนึ่งสามแปด
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับผม
D J S S Remix.